สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้อง มาเบิ่งพ่อน้องแทนเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานกับลุงกับ ลุงกับปู่พี่น้องเอ้ย
นะสร้างจบอันห้องได้มานะบัดบ่จักทางเอาเข้าพี่น้องเลย
กำลังพากันขุดอันนี้พากันเน่งพากันขุด
เออมันต้องขึ้นหามันต้องอัดมันน้ำบวม
เอาเจ้าว่าที่ได้มาเห็ดนะผู้หายพร้อมชอบดินนี่ ใส่น้ำล้างเลยแล้ว
เฮ็ดชูงอยู่นี่ไออ่อนแอวมันนี่
เออแม่ โอเคได้ธรรมดาแม่
อืม
บ่ได้
บ่ได้เวลาไปเหี่ยไปเนาะแล้วเหี่ยเอาเข้าเอา
เกี่ยวเขาได้ก็ไป
เอาออกผัดเอาออกได้ผัดเอาเข้าผัดเอาเข้าบ่เป็น มันนี่คือก็ยอมแหละ
เรื่องกำลังเสร็จแล้ว
แล้วเริ่มขึ้นมา นี่มันแบบมันอ่ะ มันแบบมันอยู่
เออเออเออได้
ใช้ก่อบล็อกเอาน้ำเลย มันน้อยเดียว
อืม
เขา
อันนั้นน็อตมันหัก
ก็พ่อมัน
ลงแล้ว
พากันขุดหลุมพี่น้องเอ้ยพากันขุดหลุมเฮือน เฮือนลูกสาวเจอ่อน คายดอกดินขุดดินแข้งตะแตนทั้งเทิงมัน เสียมดวงเดียวนี่
แม่แม่ไม่เสียงอีกว่าแม่ ไปหามือทอดได้ไหมเนี่ย
พอแทนขุดพี่น้องเอ้ย หาเงินซื้อนมให้ลูกชาย
เขาคือบอกพูดก่อนว่าจังขึง
เฮาคือบ่ขุดก่อนพอจะขึง <laughs> ว่าแบบนี้ก็ว่าได้ <laughs> ฉันมัน
นี่นี่เพื่อน บ่หมาย เขาคือบอกพูดก่อน จังขึง มันจังโบเกกะ
มึงจักจะบ่เสาอยู่ไหน
ฮะ ก็จังว่าหั่นแหละ
<laughs>
ยังมาเครื่องไม้
<laughs> หายังลุง เด้นี่เข้าต่อยลงอย่างนี้น่ะ มะม่วงน้อยนะ ใครได้แต่ไก่เฮือนพี่น้องอีแหละเฮือนกะ ย่างสองสามเก้าก็ฮอดบ่อนเฮ็ดงาน น้องแทนบ่ถามพี่ดอกเอ้ยคุดจะเสียนรูปไม้ชุดไม้
ใหญ่แต่คนเด้อเดี๋ยวนี้นะ
อ้าว
เออ
ว่าไงจ้ะแบ่งกันยังวะ
ไป เลย
เฮ็ดหยังทางนั้นน่ะ
ทำเอ้ยทุญา ล่ะเอ้ยทุญาลูก
บ่แล้วสิถึงตัว
ไว้ ต่อไปเจ้าสิพ่อฮอดเล็กไรไปแล้วบ่าวเอ้ย
มันมีแล้วเล็กไหลนั่น
หินดำพี่น้องเอ้ย
พลอยดำก็มีได้ได้ได้หลายละ
อืมพัด
กันนั่น เพราะมันเหลื่อมน่ะเป็นอยู่
อ่าหินดำ
ป้านขี่ซี่แล้วไม่ป้าน
<laughs> แม่นปัดขี้ซี่
เอากี่
แห้งเลยก่อน
อืม
มองก่อน
ทุญาก็ลูก สบายดีปะลุงก่อน
หิน ลำ
เออทุญาปะลุงก่อนไว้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 
หิน
สบายดีปะลุงก่อน อะแล้ว
ลุง
สบายดี
ไปดี
ป้าลุง
ลุง
ฝากกดไลค์
ไล
ช่อง
ห้อง
น้อง
น้อง
แทน
เฮ้
แน่เด้อ
มานี่เอาไก่มานำค้างไว้อยู่นี้บัดเมื่อไปทางเมื่อ
ปล่อยแล้ว
ไปล้างน้ำมา
ปล่อยมันย่างใช่
โอกาสเกิดสุดท้าย
ใหญ่จิบหายเลยเลยพี่น้องไอ้เฮือนห้องเฮือนนี่ <coughs> อันนี้ดินบล็อก ดินบล็อกของเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีพอเสี่ยวแน่พอเสี่ยวที่ว่าเมียเพิ่นได้ลูกน้อยแล้วพี่น้องเพิ่นก็มาเฮ็ดนำกันเฮ็ดนำกันอยู่กันอยู่สี่คนพี่น้องเอ้ย ก็ โอ้
ไปหาเสือก่อน
หาเสือให้ยังพ้น มึงสิกล้าดึงติพ้นแขวมึงนะ โอ้ยสร้างแมงมี่แมงกีน่าให้เด้
อืม แล้วกูเห็นมันขุดไม่ยุ่งเนาะขายแล้วก็ ถ้าลุงครัวนะมึง
จับไก่ตัวละครั้งไว้ก่อน
นั่นดิ เห็นบ่ตานะเริ่มแล้วป่านนี้ เอ๊ะห้ามเขาเลยนะ
พอได้ค่านมค่าอันขนมน้องแทนพี่น้องวันจันทร์นี่ผัดบุญบ้านตัวเองบุญบ้านนาหอยปังใหญ่พี่น้องเลย ผัดอัน ยากอีกพอพอได้เงินพาให้ลูกไปอัน ขี่มาสไลเดอร์น้ำมูน้ำคูพี่น้องเลย เพราะว่านี่ก็เดือนหกใกล้สิลงไห้ลงหน้าแล้วก็พาเพิ่นไปพี่น้องเพราะว่าบุญมาใกล้ๆนึงเนาะ ก็พอได้ค่าพาลูกไป หันไปนี้ เสื้อแค่ยาวจะคือบ่ใส่ซะเฮ้ย
บ่ใหญ่ขาว
อืม ย่านขาวซะ
เราสิได้เมียใหม่
โอ้ย ไปหาเอาซะแน่พี่น้องเอ้ยพอแพทย์ว่าตึงหน่อยสิขาวสิหาเมียใหม่โอ้ยเซิร์ชซะแน่เนาะพี่น้อง ไปหาโลด อย่าแต่บ่มีไผเอา
อันนี้แฟ
หาเมียใหม่ <laughs>
นี่ใหญ่อันดีกูเหมือนกันนี่คือง่าย
พอได้ค่านมลูกชายพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อก็
พอนะเว้ย
พอน้องแทนสิตายเลย
มันวางไว้
เศร้าเศร้าอีหอบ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 เสียงจักจั่นก็ห้องแซวแซวอยู่
เอามาพี่จอกนะเก็บมาค่ะพี่ เก็บมา กินก็มันเย็นๆนี่ คุณพ้นพร้อมไปพุ่นแหละ เบิ่งใจมันบอก
หน่อไม้บ่มีบ่หั่น
เกือบเสร็จวานนี่
น้องแทนกับน้องแบงค์น่ะอยู่เทิงเฮือนผู้พากันลงมาเลย
ไม่ ไล่แล้วตัว
เดี๋ยวขอบนี่ตัว
พากันเฮ็ดกันอยู่สี่คน มีพ่อเสี่ยวแน่แล้วก็มีลุง มีพากันเฮ็ดเท่ากัน อ๋อได้ยินเสียงรถไถได้ลงมานั่นนะ คิดว่าพ่อแล้วฮะ ได้ยินเสียงรถไถแล้วก็เลยลงมาส่องเบิ่ง
ไปอะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย
ผูกหินดำจะใส่บาดเนี่ย
ค่อยหลอกแดกซะก่อนมันค่อยมันยังมันค่อยบ่แห้ง
หัวบ่
มันบ่ออกดอกเลือดแขว ค่อยนะ เออมันกัด เดี๋ยวแต่มันรุดเบิ่ง
เออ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 
ฮะ
ไปผูกสิกับพระกระตัวนะ
มีหัวใจเสียกัน
อันอันให้พ่อเดี๋ยวเอาไว้ไว้
น้ำเมื่อกี้น่ะผูกใส่แล้วก็ถ่ายยุ่มเพิ่มไป
เขียวสิบ่งาม มาดับนั่นนะเขียวเขียวเขียวเรื่องเลยนะ
อ่าพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนย่างมาเห็นงูพี่น้องเอ้ย โอ้ยย่างมาลัดหน้าให้โชคให้ลาภบ่
งูซิ่งอันนั้นนะงูพระแดง
ฮือได้งูงูเสือกควายได้นี่นะ งูเสือกควายเสือกข้าวไปไปไป อย่าไปขึ้นเฮือนพี่น้องเอ้ย ลาเลยนะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนพี่น้องเอ้ย